สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ชายทุกท่านนะครับนะวันนี้มาพบกับวัตถุมงคลนะครับของหลวงปู่มหาศิลารุ่นชินบัญชรนะครับรุ่นนี้ครับนะผมเป็นรายการนำฤกษ์นะครับนะเพราะรายการลังธรรมดายังไม่ได้ออกมาแล้วก็น้องจะแจ้งให้ทราบอย่างนี้นะพี่นะลังธรรมดาน้องไม่รู้ว่าน้องจะเอามาหรือเปล่านะแต่วันนี้จัดรายการนำฤกษ์ก่อนนะครับซึ่งอนาคตนะฮะถ้าตามหากันผมเชื่อได้เลยว่าการตามหาต้องเป็นรายการนำฤกษ์มาอันดับแรกนะครับต้องมาอันดับแรกแน่นอนครับเดี๋ยววันนี้มาลองรับชมดูนะพี่นะหากชอบดูใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ทาง ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับรุ่นนี้นะครับนะห้ามพลาดพี่ชายนะครับเดี๋ยวเรามาลุยรายการแรกกันเลยแล้วกันนะครับรายการที่หนึ่งนะขออนุญาตเปิดขึ้นมาฮะรายการแรกขออนุญาตเปิดนะฮะรายการที่หนึ่งครับรายการนี้ฮะโอ้โหโซนเนื้อลายเสือลายไม้จัดเต็มสิเนี่ยฮะโอ้โหพี่รายการนี้ฮะโอ้ยังสวยครับรายการแรกเปิดมาฮะรายการที่หนึ่งครับเนี่ยฮะยังงามพี่ชายรายการที่หนึ่งครับเนี่ยฮะผมเปิดหูผมขออนุญาตนะครับนะฮะขอเข้าไปดูใบแป๊บหนึ่งพี่นะเมื่อวานเห็นว่าเดือดกันบ้างนะฮะเมื่อวานเห็นว่าเดือดกันนะฮะนี่ฮะโซนนี้ครับสวยจริงฮะโอ้โหนะเป็นไงพี่นะผมกำลังดูนะครับแต่ละรายการกันให้นะครับนะครับส่วนรายการนำฤกษ์รอสักครู่นะเนี่ยฮะนี่พี่ปิดกันเก้าร้อยเนี่ยองค์เดียวกันเลยเนี่ยเก้าร้อยห้าสิบโอ้โหและก็รายการนำฤกษ์นะครับที่เรียมกรอบมาให้เปิดเปิด สองพัน นะฮะหุ้มทอง สามพัน นี่หน้ากากทองคำ สี่พัน พี่นี่ฮะองค์นี้เขาเปิดเก้าร้อยครับนำฤกษ์ครับเลขคนเบอร์หกสิบสี่นะครับองค์นี้นะครับผมขอแบ่งปันพี่ๆที่หกร้อยบาทพอฮะเอางี้ผมขอห้าร้อยบาทพอนะนะผมขอห้าร้อยบาทพอพี่รายการแรกนะฮะนะฮะเนื้อนิยมพี่ชายตะกรุดเพียบเลยนะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอ้โหตะกรุดเก้าดอกครับพี่นะฮะตะกรุดเก้าดอกครับโอ้โหเดือดนะฮะต่อมาครับพี่ชายรายการที่สองฮะรายการที่สองนะครับเป็นโซนมวลสารเก่านะฮะพระสมเด็จเก่าวัดระฆังนะฮะมวลสารเก่าวัดระฆังครับ เลขโค้ดนัมเบอร์หมายเลขห้าสิบสามครับรายการนี้ผมขอที่สามร้อยบาทครับ นะมวลสารเก่าวัดระฆังนะครับองค์นี้ผมขอสามร้อยบาทนะครับรุ่นนี้นะครับอย่างที่ผมแจ้งนะพี่นะอ่าราคาจองอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับหรือสามร้อยนี่แหละพี่นะฮะ นี่ฮะรุ่นนี้เนี่ยเป็นผมเป็นนำฤกษ์นะครับเป็นลังนำฤกษ์นะครับ ต่อมาพี่รายการที่สามฮะรายการที่สามโซนฝั่งแบงค์นะฮะในแบงค์ขวัญถุงเสกนะเกจินี่ของพระอาจารย์สุยันนะครับ นี่ฮะ แบงค์ของพระอาจารย์สุยันนะครับ รายการที่เลขโค้ดเบอร์สามสิบสามครับองค์นี้ผมขอที่สามร้อยนะครับมวลสารของพระอาจารย์สุริยันนี่ฮะแบงค์ถุงแบงค์ขวัญนะฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปครับนะรายการที่ สี่ฮะ รายการที่สี่เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับฝั่งเม็ดแร่ครับวัดโพสีสะอาดนะครับ รายการนี้ฮะเลขโค้ดเบอร์หมายเลขหกสิบแปดครับรายการนี้ผมขอที่สามร้อยนะครับ นะฮะเท่าทุนพี่สามร้อยบาทนะครับนะเท่าทุนหมดเลยนะพี่นะถ้าผมเปิดสามร้อย สี่ร้อยเนี่ยไอ้สามร้อยนี่คือเท่าทุนเลยพี่นะครับ ต่อมาครับพี่ชายครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่ห้านะครับรายการที่ห้า รายการที่ห้าเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้นะครับ โซนฝั่งพลอยเกจินะครับหลวงพ่อทองนะฮะ พลอยหลวงพ่อทองนะครับรายการนี้นะครับรายการที่ ห้านะครับ นะครับเลขโค้ดนัมเบอร์หมายเลขหกศูนย์ครับเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทราคาเดิมพี่ชายสองร้อยห้าสิบบาทราคาเดิมครับรายการที่ห้านะครับ ต่อมารายการที่หกครับ รายการที่หกเปิดมารายการนี้โซนสีประจำวันนะครับหน้ากากทองระฆังทองทิพย์ฮะ สีฟ้านะครับเลขโค้ดเบอร์สองเจ็ดรวมกันได้เก้าครับ รายการนี้สามร้อยบาทเช่นเดียวกันครับพี่ชายสามร้อยบาทนะครับรายการที่หกนะครับ นี่ฮะสวยๆเลย ต่อมารายการที่เจ็ดครับ รายการที่เจ็ดเปิดออกมาเป็นสีประจำวันสีม่วงครับนี่ฮะเป็นสีประจำวันสีม่วงครับโรยจีวรหลวงปู่มหาศิลาเลขค้นเบอร์หมายเลขหกศูนย์ฮะ รายการนี้นะครับขอแบ่งปันพี่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะรายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมารายการที่แปดฮะ รายการที่แปดนะครับธงชาติแนวขวางครับ นี่ฮะธงชาติแนวขวางเนี่ยพระขาวสมเด็จนะ นี่ฮะรายการที่แปดนะครับเลขโค้ดนัมเบอร์หมายเลขยี่สิบแปดครับรายการนี้ รายการนี้ขอแบ่งปันนะฮะพี่ๆที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะรายการที่แปดนะครับ ต่อมารายการที่เก้าครับ รายการที่เก้ามาเป็นโซนสีประจำวันนะฮะรายการนี้เปิดนะฮะที่สามร้อยบาทนะครับ สีออกชมพูนะครับขอที่สามร้อยบาทนะครับเลข code number หมายเลขยี่สิบฮะ เลข code number หมายเลขที่ยี่สิบนะครับนี่ฮะ สีประจำวันเกิดนะครับนะใครเกิดวันอังคารนะครับห้ามพลาดพี่ชาย ต่อมาครับรายการที่สิบครับ อุ้ย มาแล้วครับเนื้อผงจินดามณีตะกรุดทองคำแท้ มาแล้วครับพี่นะครับ ผมเพิ่งเปิดให้พี่ชมเมื่อกี้เองนี่ นะครับปิดกันที่สองพันนะ ปิดกันที่สองพันพี่ชายเฮ้ยผมขอดูเลขโค้ดผมก่อน นี่ครับขอดูเลขโค้ดตรงกันนะ อุ้ยเลข code number เบิ้ลด้วยพี่เลขสามสามนี่ครับ เลข code number เบิ้ลนะครับหมายเลขสามสามนะครับ นะฮะโอ้โหปิดกันสองพันเลยเหรอพี่ อู้เดือดเดือดนะครับ โอ้ปิดสองพันเพจนี้ปิดพันเจ็ดนะครับ นะฮะ ผมขอแบ่งปันเบาๆพอพี่นะครับผมขอแบ่งปันให้พี่ๆเบาๆนะครับเอาไปบูชากันนะครับตะกรุดทองคำนะพี่นะผมขอที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ ผมขอที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทผมจบให้ครับพี่ชายนะครับแคปได้เลยนะครับ นะฮะของจริงพี่นะสวยๆอย่างนี้นะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ โอ้โห เฮ้ยติดกันมาเลยพี่ หน้ากากทองคำมาแล้วครับ เนื้อผงจินดามณีหน้ากากทองคำครับมาแล้วครับพี่ หน้ากากทองคำมาแล้วครับนี่ จบกันสี่พันครับ นะฮะ แทบทุกเพจนี่ครับ แทบทุกเพจเลยพี่ชายนะครับ โอ้โห มาแล้วฮะ หน้ากากทองคำครับ โอ้โหพี่นี่เพจนี้ก็สี่พันนะครับ standard เลยครับพื้นฐานเลยฮะ พื้นฐานเลยพี่สี่พันนะครับ น้องขอเบาๆพี่นะฮะแค่เอาจริงนะพี่นะแค่แกะทองคำไปเนี่ย พี่ได้แล้วนะครับพี่ได้หลายพันแล้วครับผมบอกเลยนะครับวันนี้นะครับผมขอแบ่งปันให้พี่ๆนะครับ ที่ สองพันแปดร้อย บาท สองพันแปดร้อย บาทครับพระสมเด็จผงจินดินดามณีหน้ากากทองคำนำฤกษ์ครับโอ้โหนะฮะเดือดเลยพี่ชายนะครับรายการที่สิบเอ็ดก็เป็นหน้ากากทองคำเลยฮะ โอ้โห นะฮะไม่น่าเชื่อเลยพี่นะขนาดคุกเขาติดมามาแต่มือฮะ ต่อมาครับรายการต่อไปพี่รายการที่สิบสองฮะ รายการที่สิบสองเนื้อผงน้ำมันฝังแร่นะครับ นี่ฮะของพระอาจารย์ต้อมมัทธาสแบงครับเลขค้นเบอร์เลขเจ็ดสิบแปดครับ รายการนี้เลขค้นเบอร์หมายเลขสิบสองครับ นะฮะรายการนี้ขอที่สามร้อยบาทนะฮะ รายการนี้ขอสามร้อยบาทเท่าทุนไม่ใช่นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับ รายการที่สิบสามฮะ รายการที่สิบสามเปิดมาเนื้อผงนะฮะน้ำมันฝังแร่นะครับหลวงพ่อสุริยันนะฮะ โอ้โห นะฮะเนื้อผงน้ำมันฝังแร่นะฮะของพระอาจารย์สุริยันเลขค้นเบอร์หมายเลขหกสิบเอ็ดครับ นี่ฮะรายการนี้สามร้อยบาทนะพี่ชายนะฮะรายการที่สิบสามนะครับ ต่อมารายการที่สิบสี่ครับ ต่อมารายการที่สิบสี่ครับรายการนี้เป็นเนื้อผงนะฮะน้ำมันฝังแร่นะมวลสารหลวงปู่คำพันธ์เลขค้นเบอร์เลขเจ็ดสิบแปดครับ รายการนี้เลขค้นเบอร์สามสิบเก้านะครับมันตั้งเจ็ดสิบแปดองค์นะฮะองค์นี้สามร้อยบาทเหมือนเดิมพี่ชายนะฮะมวลสารแน่นๆเลยพี่ชายนะครับพี่ดูมวลสารนะครับใครชอบมวลสารนี่พี่ดูองค์นี้เนี่ย นะครับสามร้อยบาทพี่ชายรายการที่สิบสี่นะครับนะย้ำว่ารายการที่สิบสี่นะครับมวลสารแน่นจริงครับ ต่อมารายการที่สิบห้าครับ รายการที่สิบห้าเปิดขึ้นมาพี่ชายนะฮะรายการนี้เป็นโซนมวลสารเก่านะครับ วัดบางขุนพรหมนะครับโอ้โหมวลสารเก่าวัดบางขุนพรหมพี่นะครับ เลขคนเบอร์เลขสามสิบสี่ฮะรายการนี้สามร้อยบาทนะครับ มวลสารเก่าวัดบางขุนพรหมพี่ชายนะครับ ขอสามร้อยบาทพอพี่ชายนะครับ ต่อมารายการที่สิบหกครับ รายการที่สิบหกเปิดขึ้นมารายการนี้โซนฝังพลอยเสกกจินะครับหลวงปู่เวิร์นนี่นะฮะมวลสารหลวงปู่เวิร์นนะพี่องค์นี้นะธงชาตินะครับ มวลสารจากหลวงปู่เวิร์นนะครับเลขค้นเบอร์เลขสามศูนย์นะฮะองค์นี้ขอที่สามร้อยพี่หลวงปู่เวิร์นองค์นี้ขอที่สามร้อยครับพี่ชายนะฮะรายการที่สิบหกนะครับ ต่อมารายการที่สิบเจ็ดครับ รายการที่เจ็ดเนื้อผงน้ำมันฝังแร่นะครับผงมวลสารหลวงปู่หมุนนะนี่ฮะ ผงมวลสารหลวงปู่หมุนครับ เลขค้นเบอร์เลขห้าสิบแปดครับรายการนี้ขอที่สามร้อยพี่ชาย องค์นี้ขอที่สามร้อยบาทครับพี่ชายรายการที่ สิบเจ็ดครับ ต่อมารายการที่สิบแปดครับ โอ้โหมาอีกองค์ฮะรายการที่แปดเนื้อลายไม้จัดเต็มครับผมขอที่ เลขโค้ดอะไรนะครับ เลขโค้ดเบอร์เลขหกสิบหกครับนะขอที่ห้าร้อยบาทเหมือนเดิมนะครับพร้อมแบ่งปันให้แล้วพี่นะเขาเปิดกันเก้าร้อยนะพี่นะน้องขอเหมือนเดิมพี่ชายนะครับขอที่ห้าร้อยบาท แบ่งปันให้เลยพี่ตะกรุดกี่ดอกนะพี่นะครับเก้าดอกหรือแปดดอกนะฮะ จัดเต็มนะครับจัดเต็มนะฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สิบเก้า รายการที่สิบเก้าเปิดขึ้นมาครับพี่โอ้โหโซนนี้นะเป็นโซนปัดทองเนื้อใบลานสร้างสามสิบเก้าองค์นะครับ นี่ฮะ เลขค้นเบอร์เลขสามสิบแปดนะครับตอกนำฤกษ์นะพี่ชายนะแบ่งที่ปันที่สามร้อยบาทนะครับปัดทองนะฮะสามร้อยบาทในรายการที่สิบเก้าต่อมาครับรายการที่ยี่สิบครับ รายการที่ยี่สิบเปิดขึ้นมาพี่ชายรายการนี้เป็นมวลสารนะแบงค์ขวัญถุงเสกนะครับของ เกจิโอ้โหของหลวงปู่มหาศิลานี่ แบงค์เสกเกจิของหลวงปู่มหาศิลาครับรายการนี้ขอที่สามร้อยพี่ชายเลขค้นเบอร์สิบสองนะครับขอที่สามร้อยนะฮะมวลสารหลวงปู่มหาศิลานะครับองค์นี้ขอที่สามร้อยบาทนะครับนะสำหรับนี้ก็มีแบ่งปันยี่สิบรายการนะพี่นะกลางวันนี้นะครับลองเลือกชมดูนะพี่ชายนะครับหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับนี้กราบขอบพระคุณพี่ทุกท่านที่ติดตามด้วยกันนะครับขอบพระคุณมากครับ